สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้อเจ้อเจ้อ
ครับครับบุญพร้อมกันครับ ลุงผายแกกำลังออกป่ามานะครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ช่อง Me ซะป๊ะครับผม คลิปนี้เข้ามาในตัวเมืองเชียงดาวเนาะ จะมาซื้อหลายอย่างครับ ซื้อลวดมัดเหล็ก ซื้อเทียนพรรษาไปถวายพระที่อยู่ในป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวซื้อข้าวมันไก่ไปถวายพระแล้วก็ทีมปั้นของวัดปางโม่ด้วยครับ แต่กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับผม โอ้หอม ผู้ใหญ่ไปเลยดีก้า อ่าตอนนี้ผมหลังจากที่กินข้าวกินอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็ออกมาเสาะซื้อเตียนเนาะเพื่อเราจะเอาไปถวายให้หลวงพ่อที่อยู่ในป่านะอ่าคุณผู้ชมครับ หลังจากเราซื้อเตียนเรียบร้อยมันจะมีปัจจัยบางส่วนเหลือเนาะเดี๋ยวผมจะซื้อพระพุทธรูปขนาดเล็กนะครับเอาไปถวายท่านตัวเนาะที่ในป่านะครับผมซื้อข้าวมาถวายพระแล้วก็ให้ทีมปั้นนะครับแล้วก็ซื้อลวดมาตัว ใช้ในงานช่างครับ ยังอยู่ในขั้นตอนการขึ้นโครงนะครับคุณผู้ชมก็ใช้เหล็กเนาะเชื่อมเชื่อมเชื่อมเป็นโครงแล้วก็ใช้ปูนพอกๆขึ้นมาแล้วก็ปั้นรายละเอียดทีหลังนะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการปั้นโครงขึ้นมาแล้วก็ช่องนี้ผมอยากจะเอาไว้ใส่อ่าของมงคลต่างๆนะครับผม เวลาเปิ้นบวงสรวงตอนเสร็จแล้วเนาะ เปิ้นก็จะเอาของมงคลต่างๆนะครับใส่ในช่องนี้เข้าไปครับ อันนี้เป็นผลงานเก่านะครับ ตอนนั้นที่ไอ้เปียกแกมาปั้นไว้นะครับเนาะ สลาเปียกแกมาปั้นไว้นะครับ เป็นองค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้เบิกเนตรนะครับอ่าปั้นแล้วก็ลงสีลงอะไรอย่างไว้ลงทองไว้เนาะ เป็นทีมปั้นของวัดป่าเจริญธรรมนะครับผม องค์ใหญ่เพิ่นก็รอทำสีทำทองเนาะ เงียบสงบดีขนาดครับคุณผู้ชมพอละวัดป่าวัดดอยครับตั้งลุ่มนี่เป็นวิวเนาะวิวเป็นสวนของเจ้าบ้านนะครับเป็นสวนแล้วก็อันพอไปไกลๆสุดสายตาพวกนั้นมันจะเป็นดอยเป็นหน้าผา เป็นเขาหินปูนสลับซับซ้อนครับ สวยงามมากเลย บวกกับบรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังจะปล่อยๆนะครับเนาะแล้วก็มีเมฆครึ้มครับม่วนดีเงียบสงบดี อันนี้เป็นขั้นตอนของการขึ้นรูปแล้วนะครับผมใช้ปูนพอกๆเข้าไปเนาะจะหันกับแหมกำกับตอนที่ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังมาหันอย่างชัดเจนแล้วเนาะปั้นหน้าปั้นตาเข้าไปก่อนในการปั้นนะครับสมัยเดียวใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมเนาะใช้เลเซอร์ระดับน้ำนะครับมีความแม่นยำสูงมากครับเป็นหน้าเป็นตาขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชม มีหูมีหูดังมีปากมีตาละความจริงการปั้นเนี่ยครับเปิ้นจะบ่เอาแล้วกำเดียวเนาะเพราะว่าปูนมันบ่แห้งนะครับเปิ้นจะปั้นให้เป็นโครงร่างขึ้นมาแล้วก็ รายละเอียดนี่ค่อยมาเก็บทีหลังนะครับผม คุณผู้ชมครับขั้นตอนการปั้นก็ยังเหลือแหมหลายขั้นตอนนะครับเนาะคงจะต้องใช้เวลาแหมหลายวันเนาะเราคงจะต้องกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปของวันหน้าหรือว่าตอนวันสิ้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายให้เห็นกำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าป่านะครับเราจะไปทำอะไรอย่างกันในป่าวันนี้เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับผมฝนตกลงมาน้อยเดียวบ่ได้ครับพอไอหมอกนี่คุมยอดดอยไว้เลยนะครับดูยอดเขายอดดอยหินปูนพูนนะครับมันจะมีไอหมอกไอฝนเนี่ยคุมยอดไปหมดครับสวยงามขนาดเลยอ่าเฮากลับจากไปดูเปิ้นปั้นพระมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้ก็มีพระอาจารย์กับไอ้เปียกน้อยอยู่ที่หน้างานปั้นพระนะครับส่วนผมกลับมาที่บ้านแล้วเพื่อจะเอานี่ครับเอาของที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เนี่ยอ่าเข้าไปให้ลุงผายเนาะแล้วก็มีซื้อเตียนพรรษานะครับไปถวายนะครับเราจะใช้รถสองคันนะครับมีเว็บกันหนึ่งแล้วก็แหมกันนั่น <laughs> เดิมๆมันคือ Honda นะครับแล้วก็พอดีผมเอาไปให้ช่างแปลงเป็นวิบากเนาะถอดกาบถอดอย่างขว้างมันครับเพื่อมันสะดวกในการเดินทางในป่าครับผมอันนี้เป็นเตียนพรรษาเนาะครับเนาะเวลาเขาเอาไปเนี่ยผมกลัวมันจะหักนะครับผมก็เลยเอาไม้หน้าสี่ครับไม้หน้าสี่บางๆเนี่ย เป็นไม้กระดานเนี่ยเอามาดามไว้ครับ ดามไว้เพื่อว่ามันจะได้เตียนเขาจะได้บ่หักเนาะพอดูว่าเขาจะไปถึงไหนนะครับวันนี้วันนี้ฝนตกตัวนะครับการเดินทางในป่าเนี่ยป่าหน้าฝนนะครับมันค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ หนทางมันมืดเนาะแล้วก็เป็นที่เปื้อเป็นอย่างเป็นที่โคลนอย่างนะครับแต่ว่าเราจะไปครับวันนี้ก็เตรียมของมาหมดแล้วนะครับเนาะคงจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมาได้แล้วครับ มาถึงป่าแล้วนะครับคุณผู้ชมพอสภาพครับ <laughs> การเดินทางนี่มันยากลำบากนะครับเกือบตกครับเตียนเกือบตกไปละ แต่ว่าก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เอาของนี่ไปให้ลุงผายก่อนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวก็เอาอันเตียนไปถวายพระนะครับ มาถึงบ้านลุงผายเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมแต่ว่าเจอไก่ดอกเนาะมาเจอลุงผายครับเอาของมาวางไว้นี่ก่อนดูแกใจมุ้งที่เขาเอามาฮื้อแกแล้วนะครับ ที่เขาเอามาฮื้อเมื่อคลิปที่แล้วคุณผู้ชมจำได้ก่อน เดี๋ยวแกออกมาใจนอนเล่นตั้งนอกนี่แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะ ถ้าแกยังมาอยู่ คือเขายังบอกแปะแกเถอะนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเอาเตียนไปถวายหลวงพ่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ปิกมาหาแกมกำกันนะครับแต่ของนี่เขาจะวางไว้ตรงนี้นะครับมันเป็นยัง คุณผู้ชมครับ มี เอฟ ซี จากต่างประเทศนะครับเนาะได้ไว้วานให้ผมเนี่ยไปซื้อเทียนพรรษานะครับมา คู่หนึ่งนะครับแล้วก็พอดีมันมีปัจจัยเหลืออยู่ผมก็เลยซื้อ อ่าพระพุทธรูปเป็นปางนาคปกนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เอาไปถวายพร้อมๆกับเทียนเลยนะครับเราจะจอดรถไว้นี้เนาะแล้วก็ดีจะเดินเข้าไปเอานะครับเนาะ ที่ค้านเอารถเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะเอาเทียนพรรษาสองเล่มนี้นะครับ พร้อมกับพระพุทธรูปปางนาคปกนี้ไปถวายนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็รับบุญด้วยกันเลยครับ
ไปตอนไหนพ่อวันนี้
ไป อ่าผมไปอันเจียงดาวมาครับ ไปเจียงดาวไปซื้อเตียนซื้ออย่างแล้วก็อัน แวะไปพอท่าอาจารย์ฮอนแสนเพิ่นปั้นพระ
อ๋อ
พระวัดเฮาเนี่ยไปปั้นที่วัดป่ามะกุง ทำไมเด้อ ถอดถอดกัน ถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยว คุณผู้ชมก็ร่วมอนุโมทนาไปพร้อมๆกันนะครับรับบุญพร้อมๆกันครับ
สัพ พีติโยวิวาสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเต ภวาวันตรายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทนาสีวิสนิจังวุฒาปัจจายโนจตารโอธรรมาวันสันติอายุวันโนสุขังปะรังขอให้บุญให้สาเนอ
เอาเทียนพรรษามาถวายพระอาจารย์
อ๋อ
โอ้นั่นผู้ใหญ่
ก่อนนี่มันส่งจากไปรษณีย์มันเลยเนาะ
<laughs>
อ่านหอโอ้
เยอะแยะมากมายของกินผมว่าเอาน้ำพริกก็มีนี่
เหรอ
น้ำพริก
โอ้
น้ำมันพืช น้ำปลา แคบหมูวะปลาวะอย่างเงี้ยเหลือ นี่
โอ้มาม่าสองหน่อย
ยาแก้ไข้ก็มี
นะ
นะ
มาม่าสองหน่อย
ขนมปังโอ้ได้ของให้ดอกพ่อมั้ย
เลยเลย
ดอก
แล้วปิ๊กก็มีนะ
กินแล้วมันจะกินป่ะ
โอ้มันกินขนมมาตู้มัน เข้ากับนี่นะ
เออ
มันปิดหมาตู้เลยมันอีสั่น
เป็นน้ำตาลเป็นอย่างเนี้ย กาแฟนี่นะ
โอ
เนี่ย
้
คนส่งมาเฮ้อะ ไม่ประสงค์จะออกนาม อ่า นี่หนังสืออย่างนี้
ก็เนี่ยมาหามาอ่านพอกล้องเนี่ยโอ้อันนี้มันจากไปรษณีย์มาเลยอะไรอ่ะ
หิว หิวความตาย หนังสือถ้าอยากออกแนวธรรมะกันฮะ
ก็ว่า
ประมาณว่ามรณานุสติอย่างเงี้ย
เออ
อ่าประมาณนั้นนะคนส่งมาตัวเองครับ
อ๋อ
ครับ ดองกินอย่างดอกกินแค่หมูวะฮะ กินแค่หมูว่ากินขนมปัง <laughs> มันหูมันมาแท้ละมันจะได้กินละ <laughs> มันจะกินวะ
ขนมปังมันก็มี
เออมีอยู่วะ
เออขนมปังกินอ่ะ
เอาเทให้มันเนาะ
เออได้ปิ๊กที่อาจารย์กะเลยน่ะ
เนี่ยเหรอ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อเนี่ยมันกินวะลูกหาย
กินกะ
กินอยู่ดิ
ขนมปังมากินขนมอื่นมันให้มาแต่ไหน
อืม เฮ้ยจดขนมมาดองแล้วเฮ้ย
<laughs>
อืมอืม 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 อืม
ไม่ได้ที่ชาติไม่อ่ะเราไปตัวนะ
อืม
มันยุ่งหนัก
อืม
มันไม่ไม่เรียวมันอยู่ที่กรรมที่เขากรรม มันลงมาได้ปะ
อืม
แต่ทำประกัน
อันนี้เป็นขนมปี๊บนะครับที่อัน เปิ้นส่งมาให้เขาแล้วเนาะ เอฟ ซี เปิ้นส่งมาให้เขาแล้วครับ ลุงผายแกก็เก็บไว้กินนะ
กับยาน่ะยายายาไอ้
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าราโจน่ะ
เนี่ยเหรอ
อ๋อกี่ข้าวล้อมนะ
อืม
กี่ข้าวนี่ ยอมรับเลยอ่ะ
อืมเขาแถเนาะ
ข้าวก็ท่า
มันเป็นสมุนไพรอะเนาะ
แล้วเป็นมูลไฟแล้ว
อ่ะแล้วอ่ะ
แล้วขมเลยเนอะ กี่ข้าวล้อมมั้งกี่วันละสองเม็ดนะ
อืม
โอ้โห แต่ข้าวนี่ ยอมรับอ่ะ แม่ก็อย่ามามาหัวนะ
เข้ามาเลย
เออมั่วนะมั่วก็บอกว่าเรื่องผูกเลยมั่วมันแต่วิปืนใหญ่ๆก็มี
เอาหัวไปทางใดลงหายหัวลงไหน
ฮะ
เอาหัวไปทางไหน
ไปละปวดเรื่องเหนียว
เอาตรงนี้ทางเหนือเนาะ
สำลักเลยไปอย่าไปเราออกเลยแหละ
อืม เอาออกไปทางนี้เนาะ
เออ
ก็ตามสภาพมันนะกะ
สภาพมันอ่ะ
มันบ่สะดวกอะเนาะ
เออ
คะแนนมันจะไปเอาวันตกอย่างเดียวเนาะ
<laughs>
ลุงผายแกกำลังออกป่ามานะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เขามาแล้วรอบแล้วก็แกอยู่ในป่าอยู่แล้วก็ ผมก็เลยเอาเตียนกับพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับไปถวายที่ พระอาจารย์ที่อยู่ในป่าเนาะท่านก็จะได้มีแสงสว่างความจริงท่านก็มีอ่าโซลาร์เซลล์อันน้อยอยู่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าพอดี เอฟ ซี จากต่างประเทศนะครับเปิ้น มีความประสงค์เนาะไหว้วานให้ผมไปซื้อเอาเตียนภาษากูนั้นมาก็เลยไปถวายเนาะ ก็เราก็ทำตามคำขอหรือว่าคำไหว้วานของ เอฟ ซี นะครับผม เนี่ยครับอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องอยู่กันอย่างครอบครัวนะครับช่องเนี้ย มันมีเฟกมันมีแสดงมันมีอย่างสักอย่างอะ อยู่กันไปง่ายๆมันมีการสร้างเทคใหม่นะครับ <laughs> รอบเดียวจบอู้ผิดอู้ถูกก็ตามนั่นนะครับ <laughs> มีการเทคใหม่ สบายสบายตัดต่อมาให้มันยืดเยื้อนิดหน่อยเท่านั้นอะ
อันนี้ไปขอลูกเจียงทำไมกูจากกรุงเทพก็ว่าเชียงใหม่
เอออันนี้คุณน่าจะไม่ใช่ไม่ใช่เชียงใหม่ไม่ใช่เชียงใหม่
บ่มีชื่อ บ่มีชื่อ แล้วก็ลงไอ้นี่เหีย
ภูเก็ตนี่เราเนี่ย
ไหน
ภูเก็ตเนี่ยนั่นน่ะ หาดใหญ่
อ๋อ
ตลาดใหญ่นี่กะตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตแต่เพิ่นบ่บอก
ภูเก็ตเออ
ไม่ประสงค์จะออกนามอันนี้อันนี้ส่งเสื้อผ้ามาตัวแต่พอไซส์แล้วมันไม่ใช่ลุงขาย
เหรอ
แล้วก็มันมีเสื้อผ้าละอ่อนตัวมีมีนี่ หลานผมยังใส่มันได้เลย
อ๋อ แต่ไม่นิ่ว
อืมน้อยลำเดี๋ยวเราไปแจกทาง
เออทั้งทั้ง
ทางอ่าไทยใหญ่ในสวนส้มอย่างพวกอืม
เออ
คนที่เป็นขาดโอกาสเออขาด
ผ้าอ่อน
ขาดโอกาส อย่างเฮานี่เฮามีโอกาสเนาะ
เขามีโอกาส
อ่า เฮาก็เอาไป โอ้ของเขาลังโคตรไป <laughs> มันหนุ่มลงไป
ครับครับ อัน ท่านครับ ผมก็ได้รับจากไอ้เนี่ยของกินของว่าที่อันที่ที่ท่านฝากมาผม เดี๋ยวนี้ก็ได้รับแล้วครับ
นะครับ
ถึงมือผมแล้วครับนี่เสียก็ผมกาแฟที่ท่านส่งมาผมแล้วครับ เดี๋ยวนี้ที่ผมก็ ภูมิใจแล้วครับ เพราะผมอยู่ห้องใหญ่ด้วยนะครับภูมิใจขนาดเลยดีใจที่สุดเลยครับผมเนี่ย
อืม
นี่ขนาดครับผมยอมรับว่า ท่านเนี่ยเขายัง รักคนอย่างผมคนป่าคนดอยผมภูมิใจเลยครับ ทุกไอ้อู้ถึงว่า บางครั้ง ผมอยู่คนเดียวผม ผมยังคิดอยู่ว่า จะกินอะไรอย่าง จะออกไปซื้อ ก็ไกลนะครับ ตังกับใครดีอ่ะ
หน้าฝนเนาะ
เออหน้าฝนผมย่างไปแล้วครับย่างเตียวไป กว่าจะถึงก็ออกไปจากนี่ไป สี่โมง ติ๊กมาก็หกโมงวะ
อืม
หกโมงแรงวะจะแปดนาฬิกาวะ
ไปกลับนะ อืม
พ่อมันไก่
ไก่แต่นะแล้วซ้ำหน้าฝนเนี่ยโห
ครับ
ถามเบียดกันมาตะกี้ เตียนเกือบตกอ่ะเตียนภาษาน่ะ
โอ้
เบี่ยงไปเบี่ยงมาเอาเขาว่าเขาขับเบาแล้วก็ระวังที่สุดแล้วนะ
เบาเออเบาอ่ะตังมันมันหมื่นนะเนาะ
ทางมันหมื่นมันหมื่นขนาดอ่ะ
ผมภูมิใจที่สุดเลยครับ ผมคิดว่าในใจผมเนี่ยอาจารย์เบิร์เอาฝากอย่างมาเวลามาหนาที่อย่างนอก
เออเมื่อกี้วันมาเนี่ยนะ
เออบางทีว่านะครับ
เอาข้าวสารมากระมุ้งนะไง
ครับก็สั่งกระมุ่งครับ
อืมข้าวสารกระมุ้ง
อันนี้คนละเจ้ากันเนาะ
คนละเจ้ากัน
อ๋อครับ
อืม เพิ่นก็ส่งมานะเตื้อก็
ขอบ
ก็แจกจ่ายกันไปอ่ะ
สาธุสาธุสาธุ ผมขอบคุณครับ <laughs> นวดเขาก็มีละเอาใบมีดก็คือโจรคนนวดหมดละ
<laughs> โอนแล้วเนาะ
อ่า สบายใจแล้วครับเลยแหละ
ครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับก็คือ คลิปนี้เนี่ย เราไปในตัวอำเภอเชียงดาวเนาะ ผมก็ไปซื้อของแล้วก็ทำธุระหลายๆอย่างนะครับ ไปซื้อเป็นเทียนพรรษานะครับเนาะแล้วก็ปัจจัยมันพอมีเหลือผมก็เลยซื้อพระพุทธรูปมาถวายพร้อมกับเทียนพรรษานะครับซึ่ง อ่า เอฟ ซี ทางต่างประเทศนะครับซึ่งท่านไม่ประสงค์จะออกนามท่านก็ได้ไหว้วานให้ผมไปซื้อของต่างๆมาถวายพระนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมี เอฟ ซี จาก ในประเทศไทยนะครับ ได้ส่งของต่างๆมา ฝากผมนะครับว่าถ้าเข้าไปหาลุงผายก็อย่าลืม ฝากของกินแล้วก็ของใช้ต่างๆเข้ามานะครับเนาะถึงแม้มันเป็นของเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านนะครับ แต่ว่ามันมีค่าทางจิตใจนะครับสำหรับคนชนบทหรือว่าคนที่ขาดโอกาสนะครับ ผมจะบอกอยู่เสมอนะครับว่าเราไม่ได้เจาะจงว่าทำไมจะต้องมาช่วยลุงผายหรือว่า จะต้องมาถวายแต่พระที่อยู่ในป่านะครับความจริงเราช่วยทุกคนนะครับที่ด้อยโอกาสถ้าหากเราเจอเนาะเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยกำลังของเรานะครับศักยภาพของเราตอนนี้และโอกาสของเรานะครับเราช่วยลุงผายกับพระได้นะครับเท่านี้ซึ่ง อนาคตมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้เรามีโอกาสอย่างนี้เราก็ต้องทำโอกาสที่เรามีนะให้ดีที่สุดก่อนนะครับผมนะ ก็ต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เมตตาส่งของกินของใช้ต่างๆมาเพื่อให้ผมไปแจกจ่ายให้กับคนที่ด้อยโอกาสหรือว่าเอาไปถวายพระในถิ่นทุรกันดารต่างๆนะครับรอบนี้เราอาจจะเอา เทียนพรรษามาถวายพระในป่านะครับแต่ว่าถ้าผมจะเอาไปถวายให้พระที่วัดป่าเจริญธรรมเนี่ย ผมจะถวายเป็นหลอดไฟเนาะเพราะว่าทางโน้นมีไฟฟ้าแล้วอาจจะถวายเป็นหลอดไฟเป็น ชุดโคมไฟอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าบางทีเทียนถ้ามันมีเยอะเกินไปมันก็ เกินเกินที่เราจะจำเป็นจะต้องใช้นะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าพอเราออกป่าแล้วเราจะไปแจกอะไรให้ใครอีกไปติดตามกันเลยครับ
เดี๋ยวมานี่มา เจ็บมือเจ็บมือ
อ่าคุณผู้ชมออกจากป่ามาเรียบร้อยแล้วครับผม อ่ามี ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเดิมครับผมส่งกระเป๋ามาอีกแล้วรอบนี้ส่งมาเยอะเลยครับ อันนี้เป็นใบเล็กนะครับผม เป็นใบเล็กที่เพิ่นส่งมาให้ทีมงานที่ไปช่วยทำฝ่ายก็คือไอ้แดงกับลุงดีนะครับดูขนาดมันใหญ่ขนาดไหนครับอันนี้แค่ใบเล็กนะครับแล้วก็ออปชั่นมันก็คือนี่ครับ มันสามารถใช้เป็นกระเป๋าถือได้นะครับแล้วก็เราสามารถ ดึงสายออกมา แล้วก็เอาสายไปเสียบกับตรงนี้นะครับ สายเสียบปุ๊บ แล้วเราก็ใช้เป็น กระเป๋าแบบสะพายได้ครับผมอันนี้เพิ่นเย็บเองนะครับเพิ่นเย็บเองแน่นหนาสวยงามครับ อันนี้ส่งมาให้ทีมงานที่ช่วยทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับก็คือไปทำฝายชะลอน้ำเนาะ อันนี้เพิ่นส่งมาสองใบนะครับ อ่าส่งมา ให้ลุงดีกับไอ้แดงเนาะเพราะว่าก่อนๆนั้นลุงดำกับไอ้เปียกก็ได้ไปแล้วนะครับเนาะ แต่รอบนี้ เพิ่นส่งใบใหญ่มาด้วยครับ ส่งใบใหญ่มาด้วยนี่ฮะก็ ใหญ่ขนาดเลยครับคุณผู้ชม มันเป็นใบใหญ่สำหรับเดินป่านะครับผมอันนี้ส่งมาให้ไอ้เปียกหนึ่งใบนะครับผมเนาะแล้วก็ส่งมาให้ เพิ่นฝากมาแจก เอฟ ซี นะครับซึ่งท่านจะเป็นคนระบุเองว่าให้ไผ่นะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้ก็ของ เอฟ ซี นะครับผมที่ได้เป็นผู้โชคดีนะครับผมเนาะความจริงแล้วใบมันใหญ่มากนะครับผมเพียงแต่ว่ามันใส่กล่องมาแล้วมันแบนนะครับเนาะ แน่นหนาออปชั่นมากมายครับผมและที่สำคัญครับ นี่ครับของใหม่ของเล่นใหม่ครับผมอันนี้ท่านส่งมาให้ผมนะครับเป็น option เสริมเพื่อจะเอาไปติดกับกระเป๋าใบเดิมที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วมันก็จะใช้เป็นที่ใส่กระบอกน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเนาะอันนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าผมมาลองใส่ดูนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมกระเป๋าที่ผมใช้ทุกๆครั้งนะครับผมเดี๋ยวน้ำออกก่อน อ่าเราจะเอาตัวนี้เข้ามาประกอบเนาะ ปกติน้ำมันต้องอยู่ข้างขวาหรือข้างซ้ายปะข้างซ้ายก็ได้ลองดู ปึ๊บปึ๊บ ประกอบเข้าไป ประกอบเข้าไปนะครับ อาจจะอาจจะดูแบบค่อยชัดนอนในกล้องนะครับ เดี๋ยวรอมันสำเร็จแล้วค่อยดูชัดๆทำกราฟนะครับผม อันนี้ถ้าใส่แล้วก็คือใส่ไว้ถาวรเลยเนาะ มาแกะแล้วนะครับเพราะมันแกะยาก เสียบเข้าไปอย่างเช่นเรามีน้ำขวดหกลิตรหรือว่าขวดใหญ่ๆนะครับเราก็เสียบเข้าไปเนาะเวลาเราเดินป่าปุ๊บแล้วมันจะมีตัวนี้แหมตัวนึงนะครับเอาไว้ล็อก ใส่ทางปีน เนี่ยครับแล้วก็เพื่อฮัด ขวดน้ำไว้แหมกำเนาะ ปึ๊บ เนี่ยครับ มันจะสะดวกมาก อย่างไม่นี่พ่อ เอา แล้วก็ล็อกตัวนี้มีหลายชั้นนะครับ มีสายมัดนี่เนาะ แน่นหนาขนาดครับมันแน่นหนากว่าที่เราไปซื้อตามตลาดนะครับผม พอเรามัดนี่เรียบร้อยปุ๊บยังมีตัวล็อกนี่เห็นจันนะครับเพื่อความแน่นหนานะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปแท็บ แล้วก็สายนอกนี่ก็เอาไว้ห้าลำจันนะครับ พอเราสปายปุ๊บ เห็นไหมครับ ปุ๊บมันจะสามารถห้อยน้ำได้ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่ผมเคยบอกคลิปที่ก่อนๆนะครับมันจะมีตัวล้างเนี่ย ตัวล้างนี่เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็รัดเอวมันจานหนึ่ง นี่ไหนอ่ะ นี่นะครับ กระชับครับการเดินป่า ต้องการความกระชับนะครับเพราะว่าความคล่องตัวในการเวลาเขาวิ่งหรือว่าอ่าเขาขึ้นดอยขึ้นอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เขาคล่องตัวมากครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์ทุกๆท่านที่ส่งอย่างมาก็แล้วแต่ตลอดจนถึงเนี่ยครับไอ้ทหารที่เพิ่นเย็บกระเป๋ามาให้ใช้งานนี่นะครับเพื่อเราก็ไปแจก เอฟ ซี ตัวนะครับผมเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับ ครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราให้ไอ้แดงก่อนเนาะออกมาพอดีมาปะใส่ไอ้แดงนะครับ กระเป๋าที่ไอ้ทหารเพิ่นฝากมานะครับผม หนึ่งลายครับ
ขอบคุณครับผม
เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่ทำฝ่ายครับเดี๋ยวไปหาลุงดีไกเปียกต่อครับ แฮมสองใบที่เหลือนะครับผมก็คือลุงดีเนาะที่ยังมาได้แล้วก็ไอ้เปียกนะครับ นี่ เป๋าครับ
อ้าวขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับอุ้ย <laughs> แล้วก็ใบใหญ่นะครับตามสัญญาคือให้เปียกไปก่อนนะเพราะว่าอ่าเพิ่นมันใบใหญ่มันใช้เวลาเมินนะครับเนาะแล้วก็บางทีของอย่างวัสดุอย่างมันก็ไปเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเอานี้เอาให้คนที่ไปกับเฮาครับเป็น คนที่ไปกับเฮาตลอดตลอดก็คือไอ้เปียกนะครับผมไอ้เปียกครับผม โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อสวัสดีครับ อย่ากล้องจะล่วง มุก มุกไม่รู้เรื่องเลยมุกยังไม่รู้เรื่องเลย มุกไม่รู้เรื่องสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ สวัสดีเจ้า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  <laughs>